สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซอร์ไนอีกครั้งนะคะ กับช่อง โปร Ford by Nanny ค่ะ ช่อง โปร Ford by Nanny นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ แล้วก็การตกแต่งรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ เป็นแนวทางในส่วนของการตกแต่งนะคะ ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปและกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ในส่วนของการซื้อขายนะคะ ผ่านทางช่องทาง โปร Ford by Nanny นะคะ เป็นการซื้อขายผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ มีในส่วนของการโอนเงินหรือยอดการจองต่างๆนะคะ ผ่านบัญชีกลางของโชว์รูมค่ะ แล้วก็ก่อนรับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โปร Ford by Nanny ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนจะพาทุกท่านนะคะ มาชมอีกหนึ่งการตกแต่งนะคะ ที่แนนแต่งให้กับลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบเช่นกันนะคะ ให้กับลูกค้า อันนี้จะเป็นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Next Gen Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ กับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็น Next Gen Wildtrak สี่คูณสอง นั่นเองนะคะ ตัวรองท็อปนะคะ กับการตกแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นหน้า Raptor นั่นเองนะคะ แปลงด้านหน้าใหม่เป็น Raptor นะคะ แต่งให้กับลูกค้านะคะ รับรถกับเซแนนนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แต่งให้จบครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ คันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังของ Raptor นั่นเองนะคะ เป็นกระจังทรง Raptor นะคะ ตัวฟอนต์ FORD นะคะ จะเป็นฟอนต์ FORD ขนาดใหญ่นะคะ ที่ใหญ่กว่าฟอนต์ FORD ที่เป็นตัว แปลงหน้าของชุด Y นะคะ ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ปั๊มนูนสามมิติเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น scale size เดียวกับตัว Raptor นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว ชุดในส่วนของกล้องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราย้ายตำแหน่งกล้องด้านหน้ามาติดให้ที่ตัวกระจังใหม่นี้ด้วยนะคะ ใช้กล้องด้านหน้าได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวฟอนต์ เอ อาร์ ดี เราทำเป็นงานปั๊มนูนสามมิตินะคะทำเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของสีสันนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ เรา request สีได้นะคะ ตามสไตล์ของลูกค้าได้เลยนะคะ ชุดไฟด้านบนนะคะ ติดตั้งให้เป็นไฟ แอล อี ดี bar แบบนี้นะคะ สาม จุดนะคะ ตัวนี้ให้ค่าแสงสีขาวนะคะ หรืออยากได้เป็นแสงสีส้มแจ้งได้นะคะ ด้านบนสามารถเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ ตัวสกู๊ปจมูกแบบ Raptor มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปสองฝั่งนะคะ ติดเพิ่มเติมได้นะคะแนนก็จัดติดตั้งให้ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่แนนแจ้งนะคะ เป็นการแปลงหน้าใหม่นะคะ ให้เป็นทรง Raptor นั่นเองนะคะ ตัวกันชนเป็นการขึ้นรูปชิ้นงานใหม่นะคะ ไม่ได้สวมขึ้นมาแบบชุดวายนะคะ นี่เป็นการถอดชุดกันชนและก็ขึ้นรูปชิ้นงานใหม่นะคะ เป็นกันชนทรง Raptor นั่นเองนะคะ ในส่วนของชุดสีสันนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะตำแหน่งเซ็นเซอร์ต่างๆ เราย้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แข้งด้านล่างตัวนี้นะคะ อกของ Raptor นะคะ เป็นทรงของ Raptor เลย อันนี้ทำเป็นสีดำนะคะ หรือจะทำเป็นสีเดียวกับ Raptor ก็ได้ หรือจะเป็นสีบรอนซ์เงินก็แจ้งได้นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เว้าตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงนะคะ ด้านหน้ามองไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ อันนี้ก็คือ Raptor นั่นเองนะคะ Wildtrak Raptor นะคะ อันนี้เนี่ยตั้งชื่อให้นะคะ แล้วก็ตัวชุดไฟสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดไฟ แอล อี ดี Reflector นะคะ ที่ให้ค่าแสงสีขาวมาให้อยู่แล้วนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running ที่เป็นตัว C นะคะ C Cam เอกลักษณ์ของรุ่นของ Next Gen เลยนะคะ มองแต่ไกลนะคะ นี่คือ Ford นั่นเองนะคะแนนเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดครอบไฟด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นชุดครอบอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่มาใหม่นะคะ มีปีกขึ้นมานะคะสำหรับตัวชุดครอบด้านหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการเล่นคลิปนะคะ ด้านหน้าด้วยนะคะ มีสกรีนคำว่า Ranger ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อทรง Raptor นั่นเองนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะคะ มีซีลยางกันรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับยึดน็อตเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ตัวตัวซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ แยกชิ้นกันระหว่างกันชนและซุ้มล้อนะคะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ จะมีทีมช่างนะคะ ที่ติดตั้งให้เรานะคะ จะเป็นทีมช่างรถยนต์ฟอร์ดนะคะ แล้วมีความชำนาญโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ดูด้านหน้านะคะ จะมองเลยนะคะ เป็น Raptor สวยมากๆเลยนะคะ แล้วดูดุดันมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะสำหรับ Wildtrak จากเดิมเป็นแม็กขนาด สิบแปด นะคะ ในอัปเกรดให้ใหม่นะคะ เป็นแม็กออฟโรดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กขนาด ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบ นะคะ ตัวออฟเซ็ตลึกเข้าไปคันนี้ลบ ยี่สิบสี่ นะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ กึ่ง milling ตัดด้วยสีเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวล้อแม็กดูมีมิติขึ้นนะคะ ตัวรถเราเป็นสีดำนะคะ ตัวล้อแม็กเล่นสีตัดด้วยสีเงินนะคะ ก็ดูลงตัวมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะรัดมาพร้อมกับยาง Otani นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ หรืออยากได้เป็นยางขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ยี่สิบ แจ้งได้นะคะ หรือจะเป็น เอ ที อาร์ ที แจ้งได้นะคะ แล้วก็มีการจัดทรงนะคะ วงเลี้ยวต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้ว วงเลี้ยวไม่ติดนะคะ ก็ ดูลงตัวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนแก้มข้างนะคะ ตัวนี้แก้มข้างเป็นสีกาไฟนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ มาพร้อมกับคำว่า bi-turbo นะคะ เจาะจริงระบายความร้อนได้จริง อันนี้จะระบุรุ่นนะคะว่าเป็นตัว ตัวเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะคะ เป็น สิบ speed นะคะ ตัวครอบกระจกนะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับกล้องด้านข้างนะคะ ตัวนี้ใช้รอบร่วมกับกล้องด้านหน้าและด้านหลังเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ blind spot มาให้แล้วด้วย อันนี้ให้มาดีมากๆนะคะ เตือนรถในมาในจุดบอดนะคะ ก็จะมีแสงสีส้มกระพริบเตือนให้นะคะ แล้วก็ติดในส่วนของราวหลังคาด้านบน อันนี้จะเป็นราวหลังคาที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวรุ่น Wildtrak นะคะเขาสามารถยึด rack สัมภาระด้านบนได้ แล้วก็เวลาจอดหยุดนิ่งนะคะ รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง สามร้อย กิโล หรือลูกค้ากางเต็นท์บ้านได้ที่ด้านบนด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบ้ากันรอยนี่ก็จะเป็นแบบเซตใหม่นะคะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดของชิ้นงานด้วยสวยๆเลยนะคะ มีคำว่า Ranger มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกันสาดนะคะ ตัวกันสาดเป็นงานแนบสีดำแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะคะ ตัวฟิล์มรอบคันติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันค่ะ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ หรือลูกค้าอยากได้ความเข้มแบบไหนนะคะ แจ้งได้นะคะ ชายบันไดเป็นชายบันไดเดิมที่มากับตัวรถนะคะ เขาก็จะดูมีความสปอร์ตให้อยู่แล้วนะคะ หรืออยากได้ความแข็งแกร่งดุดันเปลี่ยนเป็นชายบันไดเหล็กก็แจ้งได้นะคะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ มิติของตัวล้อนะคะ จะไม่ล้นจากตัวล้อแล้วก็ไม่มุดซุ้มนะคะ อันนี้จะเป็นออฟลบยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ หรืออยากได้เป็นออฟสี่สิบสี่ ล้อล้นแจ้งได้นะคะ อันนี้ก็ทรงสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัว Wildtrak จะมาพร้อมกับ sport bar นั่นเองนะคะ เอกลักษณ์รุ่นนี้เลยนะคะ จะมี sport bar มาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัว sport bar เป็นสีกาไฟนะคะ มีราวตรงกลางเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ ยึด rack หรือมัดสัมภาระได้นะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานแข็งแรงค่ะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาให้อยู่แล้วนะคะ จะเป็นทรงตัว C ด้านบนนะคะ และด้านล่างเป็นตัวโคม อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดครอบนะคะ อันนี้จะเป็นชุดครอบอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งออกมาใหม่นั่นเองนะคะ จะมีการเก็บงานนะคะ รายละเอียดนะคะ สวยนะคะสำหรับชุดนี้ก็มีสกรีนโลโก้ตรงกลางนะคะว่า Ranger ด้วยนะคะ อันนี้ก็ดูสวยมากๆเลยนะคะสำหรับชุดครอบนะคะ ในส่วนของฝาท้ายก็จะเป็นดีไซน์แบบไหนแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเติมได้ในส่วนของชุดกาบฝาท้ายนะคะ หรืออยากได้แบบเดิมๆเรียบๆแบบนี้ก็ดูสวยงามนะคะ ลงตัวเหมือนกันนะคะ มีอักษรคำว่า Wildtrak อันนี้อะคริลิกติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของคำว่า Ranger นะคะ อันนี้จะปั๊มไปที่ตัวรถนะคะนั้นติดตั้งให้อะคริลิกนะคะ เป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ก็ทำให้ฝาท้ายดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ดูลงตัวนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแนว ดุดันนะคะ แล้วก็แฝงไปด้วยความเรียบหรูนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมที่มากับตัวรถนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ตัวโลโก้ด้านหลังนะคะ ฝังกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกล้องถอยหลังนะคะ ดูมิติฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ดูสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มิติด้านนี้ก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะสำหรับภายในนะคะ เราไปดูภายในกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ เขาจะบุด้วย soft touch นะคะ ก็จะเป็นหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้วยสีส้มนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นั่นเองค่ะ โนตามความเร็วของตัวรถนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ บุด้วย soft touch นะคะ มีคำว่า Wildtrak แล้วก็มาพร้อมกับจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto และก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะ แอร์เป็นอิสระซ้ายขวานะคะ แยกกันนะคะ ระหว่างคนขับและด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวช่องชาร์จแบบไร้สายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ ปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะ มีปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์ค่ะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านี่ให้มาเลยนะคะ แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่นะคะสำหรับคันนี้ให้โหมดการขับขี่มาถึง สี่ โหมดเลยนะคะ กดที่ปุ่มนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ เป็นสีดำนะคะ ปักคำว่า Wildtrak นะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยสีส้มนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งหมด แปด ทิศทางด้วยนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ ให้มาทั้งหมด เจ็ด ลูกเลยนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ ในส่วนของการปลดล็อกรถนะคะ เพียงแค่กดไปที่ประตูรถนะคะ หรือเวลาเราปลดล็อกนะคะ เพียงแค่ล้วงมือเปิดด้วย แล้วก็ให้ปุ่ม Push Start มาด้วยนะคะ แถมมาด้วยระบบการขับขี่ในส่วนของการช่วยการทำงานนะคะ ให้กับลูกค้าครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็การตกแต่งสวยๆแบบนี้เนี่ยแต่งให้ก่อนเลยนะคะ ลูกค้ารับรถไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ของแนนอยู่ด้านบนนี้ค่ะ เบอร์ของแนนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N A N เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็ท้ายคลิปจะมี คิว อาร์ code นะคะ ลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ค่ะ เข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนะคะ รถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ ชอบแบบไหนคันไหนส่งคลิปมาได้นะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะ อยากได้ยังไงทักมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการและตอบคำถามทุกท่านค่ะ วันนี้ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Pro Ford by Nanny ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ